ประวัติความเป็นมาของบริษัทนาฬิกานานาชาติ I W C I W C Schaffhausen มีประวัติศาสตร์อันผันผวน ฟลอเรนทีน อาริโอสโต โจนส์ ช่างทำนาฬิกาและวิศวกรชาวอเมริกัน เป็นผู้ริเริ่มแนวคิดของแบรนด์นี้ โจนส์เกิดที่รัฐนิวแฮมเชียร์ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด และได้เข้าร่วมรบในสงครามกลางเมือง หลังจากสงครามสิ้นสุดลง โจนส์เดินทางไปบอสตัน และเริ่มทำงานที่บริษัทผลิตนาฬิกาชั้นนำแห่งหนึ่ง E. Howard and Company ซึ่งทำให้เขาไต่เต้าขึ้นมาอย่างรวดเร็ว โจนส์ต้องการนำเทคโนโลยีวิศวกรรมสมัยใหม่จากสหรัฐอเมริกามาสู่อุตสาหกรรมนาฬิกาสวิส หลังจากเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ ชายหนุ่มชาวอเมริกันผู้นี้ได้พบกับโยฮันไฮริชโมเซอร์ นักอุตสาหกรรม เจ้าของโรงงานผลิตนาฬิกา และโรงไฟฟ้าพลังน้ำในเมืองชาฟเฮาเซน อัมไรน์ ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด โจนส์เช่าห้องไม่กี่ห้องในโรงงานของโมเซอร์ และก่อตั้งบริษัทนาฬิกานานาชาติขึ้น ต่อมาไม่นาน เขาก็ได้สร้างโรงงานของตัวเอง แม้ว่าต้นทุนแรงงานของสวิตเซอร์แลนด์จะค่อนข้างต่ำ แต่ I W C กลับทำกำไรได้น้อย ความต้องการสินค้าต่ำเกินไป และภาษีนำเข้าในสหรัฐอเมริกาก็สูงเกินไป ในที่สุดบริษัทก็ล้มละลาย และโรงงานผลิตนาฬิกาของโจนส์ก็ตกไปอยู่ในมือของธนาคารพาณิชย์ Schaffhausen Handelsbank ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ โยฮันเนส เราเชนบัค ได้เข้าซื้อกิจการบริษัท ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่สงบสุขมากขึ้นในประวัติศาสตร์ของ I W C ธุรกิจนี้ยังคงอยู่ในตระกูลเดิมมาหลายชั่วอายุคน คาร์ล กุสตาฟ ยุง นักจิตวิทยาชื่อดังชาวสวิส เคยเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ช่วงหนึ่ง ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เอิร์นส์ ยาคอบ ฮอมเบอร์เกอร์ พี่เขยของเขาได้เข้าซื้อหุ้นของเขา ฮันส์ เอิร์นส์ ฮอมเบอร์เกอร์ บุตรชายของฮอมเบอร์เกอร์ ได้เข้ารับตำแหน่งในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า และเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของตระกูลเราเช่นบัคที่บริหาร I W C วิกฤตการณ์ควอตซ์ ราคาทองคำที่สูง และค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่า ล้วนนำไปสู่การที่ฮันส์ เอิร์นส์ ฮัมเบอร์เกอร์ ขายธุรกิจให้กับบริษัทเยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ยุคสมัยอันวุ่นวายอีกยุคหนึ่งกำลังรออยู่ข้างหน้าสำหรับ I W C ปัจจุบันอยู่ใต้การควบคุมของวิดีโอ Adolf Schindlerling เอ จี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในการผลิตมาตรวัดความเร็ววิดีโอ ได้จัดตั้งผู้ผลิตนาฬิกาสวิสแบบดั้งเดิมอีกรายหนึ่ง นั่นคือ แยเกอร์เลคู ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเอ็ด วิดีโอได้ควบรวมกิจการกับบริษัท Mannesmann โดยนำทั้งสองบริษัทไปด้วย บริษัทโทรคมนาคมโวดาโฟนได้ซื้อกลุ่ม Mannesmann ในปี สองพัน โวดาโฟนไม่ได้ต้องการเข้าสู่อุตสาหกรรมนาฬิกา จึงขาย IWC Jaeger LeCoultre และ Lange Uhren GmbH A Lange and Söhne ให้กับ Richemont กลุ่มบริษัทนาฬิกาหรูสัญชาติสวิส IWC ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม Richemont จนถึงทุกวันนี้ ควบคู่ไปกับแบรนด์อย่าง Panerai และ Baume and Mercier ข้อมูลราคาโดยละเอียดสำหรับนาฬิกา Pilots Watches Collection Pilots Watches เป็นคอลเลกชันที่ใหญ่ที่สุดของ IWC นาฬิการุ่น Heritage และ Classic สืบทอดมาจากนาฬิกา Vintage Classic โดยตรง นาฬิกาเหล่านี้มีขนาดตั้งแต่ สี่สิบ ถึง ห้าสิบห้า มิลลิเมตร และใช้กลไก อี ที เอ Sellita หรือกลไกที่ผลิตในประเทศ นาฬิกา Mark สิบแปด แบบ สาม เข็มเรียบง่าย มีราคาประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่นาฬิกาโครโนกราฟแบบซับซ้อนมีราคาสูงถึง หมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ คุณอาจเข้าใจผิดว่านาฬิการุ่น Spitfire เป็นรุ่นพี่น้อง แต่เมื่อพิจารณาอย่างใกล้ชิด จะเห็นได้ชัดว่าเป็นนาฬิกาที่โดดเด่น ตัวเรือนทำมาจากสแตนเลสสตีลหรือบรอนซ์ ยิ่งไปกว่านั้น นาฬิการุ่น Spitfire ในปัจจุบันมาพร้อมกับกลไกที่ผลิตในประเทศโดยเฉพาะ ซึ่งทำให้นาฬิกาเหล่านี้มีฟังก์ชันจับเวลา เขตเวลาที่ สอง ปฏิทินตลอดชีพ หรือการแสดงข้างขึ้นข้างแรม ราคาส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของตัวเรือน แต่โดยทั่วไปจะอยู่ระหว่าง ห้าพันหกร้อย ถึง สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ นาฬิกานักบิน IWC ในซีรีส์ Top Gun ดูทันสมัยเป็นพิเศษ หน้าปัดมีความคล้ายคลึงกับรุ่นอื่น ๆ มาก แต่ตัวเรือนเซรามิกทำให้โดดเด่น ในงาน SIIHS สองพันสิบเก้า IWC ได้เปิดตัว Top Gun Mojave Desert แม้ว่านาฬิกา Top Gun ส่วนใหญ่จะมีตัวเรือนสีดำเงา แต่ตัวเรือนของรุ่นนี้กลับมีลักษณะคล้ายกับทรายในทะเลทรายที่ชื่อเดียวกัน Top Gun มีจำหน่ายทั้งแบบ สาม เข็ม และแบบโครโนกราฟคู่ ในราคา หกพันเจ็ดร้อย ถึง หมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ IWC มักผลิตนาฬิกานักบินรุ่น Limited Edition เพื่อเป็นเกียรติแก่อองจวนเดอแซงเอ็กเซเพรีนักบินและนักเขียนชาวฝรั่งเศส นาฬิการุ่นนี้ส่วนใหญ่มีการตกแต่งที่ประณีตบรรจง และทำมาจากทองคำหรือแพลตินัม คุณสามารถซื้อนาฬิกา สาม เข็มแบบเรียบง่ายได้ในราคาเพียง สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เตรียมเงินไว้ประมาณ หมื่น ดอลลาร์สหรัฐสำหรับนาฬิกาที่มีระบบโครโนกราฟคู่ หรือปฏิทินรายปี หากคุณสนใจรุ่นที่มีระบบ Tourbillon และแสดงข้างขึ้นข้างแรม ราคาน่าจะสูงกว่า สองแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ นาฬิกาคลาสสิกป้องกันสนามแม่เหล็ก Ingenieur IWC Ingenieur เปรียบเสมือนนาฬิกานักบิน นับเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ของแบรนด์นี้ เมื่อเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าห้าห้า นาฬิการุ่นนี้เป็นหนึ่งในนาฬิกาไม่กี่เรือนที่มีระบบป้องกันสนามแม่เหล็ก ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเรือนด้านในที่ทำจากเหล็กเนื้ออ่อน Ingenieur ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในช่วงกลางทศวรรษ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อเจอรอร์เจนทานักออกแบบนาฬิการะดับตำนาน ได้สร้างสรรค์ผลงานของตนเอง ตัวเรือนทรงถังเล็กน้อย ขอบตัวเรือนทรงกลม พร้อมดีไซน์ช่องหน้าต่าง และสายนาฬิกาแบบผสานรวม ถือเป็นเอกลักษณ์ของคอลเลกชันนี้มาหลายปี ก่อนหน้า Ingenieur ที่ได้รับการออกแบบใหม่ ดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันนี้ เคยปรากฏในนาฬิกาชื่อดังอีกเรือนหนึ่งของเจนทานั่นคือ Audemars Piguet Royal Oak Collection Ingenieur ปัจจุบันได้นำดีไซน์ทรงกลมสุดคลาสสิกของ Ingenieur รุ่นดั้งเดิมกลับมาอีกครั้ง พร้อมหมายเลขอ้างอิง หกหกหก Ingenieur มีหลากหลายรุ่นให้เลือกสรร มีทั้งนาฬิกาสเตนเลสสตีลสามเข็ม นาฬิกาโครโนกราฟ และแม้แต่นาฬิกาทองคำ สิบแปด กะรัตพร้อมปฏิทินถาวร ราคาอยู่ระหว่าง สี่พันหนึ่งร้อย ถึง สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ผู้ที่มองหานาฬิการุ่นจากยุค เจ็ดสิบ และ แปดสิบ จะพบกับตัวเลือกที่น่าสนใจมากมายในตลาดนาฬิกามือสอง ราคาจะอยู่ระหว่าง สามพันแปดร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับสภาพของนาฬิกา ส่วนรุ่นจากยุค ห้าสิบ และ หกสิบ ก็เป็นที่นิยมเช่นกัน โดยมีราคาอยู่ระหว่าง ห้าพันหกร้อย ถึง หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ปอร์ตุกีเซอร์และปอร์โตฟิโน ความคลาสสิก สง่างาม และความซับซ้อน คอลเลกชันปอร์ตุกีเซอร์แปลว่าภาษาโปรตุเกส และปอร์โตฟิโนสะท้อนถึงความสง่างามแบบคลาสสิก ปอร์ตุกีเซอร์มีรากฐานย้อนกลับไปถึงช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เมื่อนักธุรกิจชาวโปรตุเกสสองคน ได้มอบหมายให้ IWC ผลิตนาฬิกาข้อมือที่บรรจุกลไกนาฬิกาผกที่แม่นยำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นับแต่นั้นมา IWC ก็ได้กลายเป็นคอลเลกชันนาฬิกาที่กว้างขวางของ IWC เอง ด้วยการตกแต่งที่ประณีต และกลไกที่ซับซ้อน นาฬิกาในคอลเลกชันนี้ประกอบด้วยกลไกที่ซับซ้อนหลากหลายรูปแบบ ทั้งโครโนกราฟ ปฏิทินถาวร กลไกปีบอกเวลาแบบนาที และกลไกทูบิยอง ส่วน Grand Complication นั้นมีกลไกที่ซับซ้อนถึง ยี่สิบ แบบที่น่าประทับใจ กลไกโครโนกราฟต่างๆ ในคอลเลกชันนี้ มีราคาเปลี่ยนมือระหว่าง หกพันสองร้อย ถึง หมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ หากต้องการซื้อปอร์ตุกีเซอร์ พร้อมกลไกปฏิทินประจำปี คุณจะต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ รุ่นที่มีปฏิทินถาวร หรือ Tourbillon ต้องใช้เงินลงทุน สองหมื่นเก้าพัน ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนรุ่นที่มีกลไก ยี่สิบ กลไก นั้นมีราคาสูงถึง สองแสนหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ นักออกแบบของ IWC ค่อนข้างระมัดระวังในการพัฒนาคอลเลกชันปอร์โตฟิโน นาฬิกาเหล่านี้เปี่ยมไปด้วยความสง่างามที่เรียบง่าย ทำให้เป็นนาฬิกาที่เหมาะสำหรับทุกโอกาส คอลเลกชันนี้ประกอบด้วย นาฬิกา สาม เข็มแบบคลาสสิก นาฬิกาโครโนกราฟ นาฬิกาพร้อมหน้าปัดแสดงข้างขึ้นข้างแรมและพลังงานสำรอง และแม้แต่นาฬิกาทูบิยอง กลไกอัตโนมัติเซลลิต้า หรือกลไกแบบ manual ที่ผลิตเองภายใน ช่วยให้นาฬิกาเหล่านี้มีความแม่นยำ คอลเลกชันปอร์โตฟิโนมีนาฬิกาสำหรับทุกคน ตัวเรือนมีขนาดตั้งแต่ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบห้า มิลลิเมตร มีให้เลือกทั้งสแตนเลสสตีลและสีทอง บางรุ่นยังประดับด้วยเพชรอีกด้วย นาฬิกา สาม เข็มสแตนเลสสตีลมีราคาเปลี่ยนเข็มอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ และรุ่นสีทองมีราคาประมาณ สอง เท่าของราคาปกติ โครโนกราฟของซีรีส์นี้ก็เช่นเดียวกัน โดยรุ่นสแตนเลสสตีลมีราคาประมาณ ห้าพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่รุ่นสีทองมีราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนรุ่นท็อปของคอลเลกชันที่มีฟังก์ชันแสดงข้างขึ้นข้างแรม ตัวเรือนทองคำและประดับเพชร อาจมีราคาสูงถึง สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
ดาวินชี นาฬิกาแต่งตัวอเนกประสงค์ แม้ว่า IWC จะผลิตนาฬิกาภายใต้ชื่อดาวินชีเป็นระยะระยะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แต่พวกเขาก็เพิ่งสร้างคอลเลกชันของตัวเองในปี สองพันสิบเจ็ด นาฬิกาดาวินชีเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ บางรุ่นเป็นทรงกลม บางรุ่นเป็นทรงสี่เหลี่ยม และบางรุ่นเป็นทรงถัง ยิ่งไปกว่านั้น นาฬิกาเหล่านี้ยังมีกลไกที่ซับซ้อนและซับซ้อนอีกด้วย ในคอลเลกชันดาวินชีปัจจุบัน คุณจะพบกับนาฬิกาทรงกลมที่ทำจากทองคำชมพู สิบแปด กะรัต หรือสแตนเลสสตีล ทั้งแบบมีและไม่มีเพชร เช่นเดียวกับปอร์โตฟิโน ดาวินชีเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ด้วยขนาดตัวเรือน สามสิบหกถึงสี่สิบสี่ มิลลิเมตร ในส่วนของกลไก คุณสามารถเลือกได้ตั้งแต่ปฏิทินถาวร โครโนกราฟ ทูบิยง หรือแสดงข้างขึ้นข้างแรม คุณสามารถซื้อนาฬิกาสแตนเลสสตีลทันสมัย แบบ สาม เข็ม ได้ในราคาเพียง สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนนาฬิกาที่มีฟังก์ชันโครโนกราฟ มีราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ รุ่นทองประดับเพชร และกลไกซับซ้อนอย่างปฏิทินถาวร มีราคาค่อนข้างสูง คาดว่าจะมีราคาอยู่ระหว่าง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง สามหมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐสำหรับนาฬิการุ่นนี้ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นนาฬิกาวินเทจที่มีราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ
IWC Schaffhausen ยังเป็นหนึ่งในผู้ผลิตนาฬิกาหรูที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก โดยนาฬิกาไพลอตสำหรับนักบินของพวกเขาได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และคอลเลกชัน Portugieser ช่วยให้แบรนด์นี้ได้แสดงศักยภาพด้านนาฬิกาชั้นสูงของตน